ส่องโปรไฟล์พีชานนท์หนุ่มข้างกายแพทณปภาจบอังกฤษความสามารถเพียบ หลายคนกำลังจับตาอยู่ในตอนนี้สำหรับเรื่องราวความรักของนักแสดงและพิธีกรสาวแพทณปภา กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องมาดเท่พีชานนท์ที่อายุห่างกัน 14 ปี แต่บอกเลยว่าไม่อุปสรรคแถมฝ่ายชายยังสามารถเข้ากับน้องเรซซิ่งลูกชายแพทได้เป็นอย่างดี หลายครั้งจะเห็นว่าหนุ่มพีจะมาช่วยแพทไลฟ์ขายของสร้างโมเมนต์น่ารักให้แฟนคลับได้เห็นเป็นประจำ สำหรับพีชานนท์มีชื่อจริงว่าชานนท์วงงามขำเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2543 ปัจจุบันอายุ 23 ปี จบการศึกษาจากบอร์นมัธยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษด้านอาชีพทำธุรกิจส่วนตัวและมีความสามารถด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อ พีชานนท์ชื่นชอบรอยสักเป็นอย่างมากถือเป็นงานศิลปะ ซึ่งทางบ้านของเขารับทราบและเปิดกว้างในเรื่องนี้ โดยเขาได้สักที่แขนซ้ายด้วยข้อความกินใจว่า ครอบครัวต้องมาก่อน เพื่อเตือนใจตัวเองเพราะครั้งหนึ่งเคยติดแฟนมากจนทิ้งที่บ้าน เมื่ออกหักก็ได้ครอบครัวคอยปลอบใจและเคียงข้าง